สูตรอเมริกาโน่นะคะ เดี๋ยวเราจะดึงน้ำกาแฟลงมาที่ 3 ออนซ์นะคะ เราใช้เป็นช็อตกาแฟ 2 ช็อตเหมือนเดิมเลยนะคะ พอเราได้กาแฟมาแล้วก็เหมือนเดิมทุกครั้งนะคะ เกลี่ย ให้เสมอกัน ไล่น้ำนะคะ เห็นไหมคะว่า step การทำกาแฟจริงๆแล้วเขาก็จะเหมือนเดิมเหมือนเดิมอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือฝึกแล้วก็จำให้มั่นเท่านั้นเองนะคะ อันนี้เราต้องการ 3 ออนเราก็กดมาเลยนะคะ ได้สายกาแฟที่เราต้องการเราก็โอเคมาเตรียม สำหรับส่วนผสมต่อไปนะคะ อเมริกาโน่คือกาแฟดำสิ่งที่เราจะเติมให้เขาไปอะค่ะ มันก็จะมีแค่น้ำเปล่าแล้วก็น้ำเชื่อมเท่านั้นเองนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งว่าเอาแบบไม่หวานเลย เราก็เติมน้ำเปล่าอย่างเดียวไปเลยค่ะ ไปจนถึง 6 ออนซ์นะคะ ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้หวานปกติเลยกินแล้วแบบโอเค ได้กาแฟเข้มหวานอย่างเงี้ยนะคะ เราเติมน้ำเชื่อมไปค่ะ 1 ออนซ์นะคะ หวานน้อยก็ครึ่งออนซ์อย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าให้ครบจนถึง 6 ออนซ์เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ พอเราได้น้ำเชื่อมมา 1 ออนซ์นะคะ เราก็เทลงไปเลยค่ะ พอเราได้แล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปให้ถึง 6 ออนซ์เราก็คนให้เข้ากัน แค่นี้เราก็จะได้อเมริกาโน่แล้วค่ะ เหมือนเดิมนะคะ พอเทไปแล้วเราต้องคนให้ลูกค้าด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้เมนูอเมริกาโน่เย็น อันนี้จะเป็นแบบหวานปกตินะคะ